สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนายดับเบิลนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนายดับเบิลนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มา สอนเชิงหนาอะไรนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเล่นเห็นว่าวีโร่เนี่ยมันโดน buff มานะ <laughs> ผมก็เลยถือวิสาสะหยิบมาเลยในเกมนี้เลยนะครับก็เกมนี้ผมยืนเลนเจอฉี่ด้วยนะครับสำหรับ ใครที่ถามว่าแล้วผมใช้ rune item พลังแฝงอะไรเดี๋ยวผมจะแปะไว้สักประเดี๋ยวนะครับแล้วรอให้มันหายแล้วกันนะเออก็ยืนเลนเจอฉี่ไม่ต้องกลัวใส่เข้าไปเลยอืมเราตบเข้าไปต้นเกมเราแรงกว่าอยู่แล้วไม่ต้นเกมหมายถึงแบบว่าแค่แค่ต้นแบบต้นแค่ตอนแค่ตอนเนี้ยนะครับ <laughs> เนี่ยอันอันตอนเนี้ยพอฉี่มันสองปุ๊บเราจะเริ่มสู้ไม่ได้ละนี่โดนไปมาเด้มาเด้ คือ <coughs> ผมห้าวได้นะเพราะว่าผมเขาเรียกว่าไงเรามีเลือดก๊อกสอง <laughs> เราอย่าไปหวั่นนะต้นเกมเรายังพอถูๆไถๆฉี่มันน่าจะเอาเราไม่ลงอยู่นะเออผมได้ข่าวว่า เขา buff ให้ skill ulti เวลาเราชาร์จเนี่ยเราเคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราถ้าเรา cancel เนี่ยมันจะลด cooldown ที่เราจะต้องรอลงเนี่ยลดลงนะครับ อ่ะยีเลนเจอฉีแล้วก็ทุบ creep ไปก่อนครับเอ้ามาดิเอ้ยมาโอ้โหโดนตัดกรอบหนึ่งทีโบเข้าไปหนึ่งที skill มาสิมาเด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 ผมเลือดน้อยแต่ผมใจร้อยเปิดนะเว้ยมามาเด <laughs> มาเลยครับโอเคเราเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรนี่ไงโดนอ้าวอ้าวโดนป้อมยิงตายนะ <laughs> อะไรโอ้โหเป็นไงโดนโดนป้อมยิงตายเสียเชิงเขาเรียกอันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเสียเชิงอุ้ย แม่คือ ผมบอกแล้วผมมีเลือดก๊อกสองคือถ้าจะมาห้าวกับผมก็เรียบร้อยไปเลย <laughs> เมื่อกี้ damage ป้อมเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคือโคตรแรงโอเคเอาแท็กคลิปกลางหน่อยโอเค ulti เรามีแล้วนะครับ แต่พอเราไม่มี skill passive ใช่ไหม skill อ่าชีวิตสองของเราเนี่ยหรือว่า skill skill เขาเรียกว่าไงฟื้นคืนชีพของเราเนี่ย เราก็จะ เขาเรียกว่าไงอะ ไม่สามารถที่จะห้าวห้าวท่อตรงห้าวตีนเลยเยอะได้นะครับนาคอสมาแล้วก็เชียร์ชี้ไปครับ ผมรู้สึกว่าวีโร่เนี่ยส่วนใหญ่ที่เห็นตามเซตสมรภูมิเขาจะใช้เป็นวีโร่สาย damage หรือว่าเอาวีโร่ไป support อะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะครับไม่ค่อยมีคนเอาวีโร่มา offlane กันนะ ถ้าเอามาเฮ้ยมันลัดมังกรได้ด้วยป่ะสวยเลยพี่นะครับคือส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนเอาวีโร่มา offlane นะครับเพราะว่าเอาวีโร่ไป support ผมผมก็ไม่เคยเล่นนะว่าวีโร่ support มันเป็นยังไงนะครับ <laughs> แต่วีโร่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นก็จะเป็นสาย damage เฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่า flick เข้าไป ไม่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 ใช่อย่างนี้ดิ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้ดิคืออย่างนี้มันหมายความว่ายังไงคือไป flick ไถอย่างเท่ไม่โดนนะครับอืมเจริญนะครับโอเคชิ้นแรกผมจะออกเป็นมูลานะครับ ผมจะไม่ได้ออกเป็นสาย damage จ๋านะเพราะรู้สึกว่า ถ้าสาย damage จ๋านี่มันจะบางไปนะครับคือเข้าไปทุบๆยังไม่ทันอะไรเอ้ยอุ้ยมาดิมาดิอุ้ยโอ้โหมันไม่ผลักเข้ากำแพงด้วยมันผลักเข้าออกเฮ้ยโอ้โห ผมผมลืมตัว <laughs> ลืมตัวว่ากูไม่มีชีวิตสองแล้ว เออแล้วตรงกลางโอเคเดี๋ยวผมขอไปรับ wave ก่อนนะรู้สึกว่าถ้า mage ไม่มา wave นี้ก็เป็นของผมเฮ้ยมูลาดแบ่งกันด้วยดิ ความจริงมูลาดมันมันมันได้แบ่งน้อยอยู่แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ายังไม่ห้านาทีใช่ไหมเออป่ามันจะได้ดอกแล้วน้อยลงอุ้ยมูลาดมันโดนแก๊ง โลไม่ไปช่วยเลยเอามาดิไถเข้าโอ้โหแม่งผลักผมพอดีเอ้ยแต่ผมสู้ฉีตอนนี้ไม่ได้นะช่วงเวลานี้คือฉีแม่งโหดนะแม่งแบบเด้งเลือดโหดเกินนะครับ ผมจะขึ้นเป็นมูลาด้วยผมไม่ได้ขึ้นเป็นตัดเลือดด้วยผมรู้สึกว่าวีโร่มันขึ้นตัดเลือดแล้วแม่งเบานะครับเอามูลามา ทุบหน้าแหกดีกว่านะครับ รู้สึกว่าเลนล่างเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงฮะมันห้าวกันจังเลยอ่ะมันเดินยันบ้านเลยเหรอไม่เป็นไรนะครับเรา <laughs> แท็กได้แท็กครับวีโร่เราไม่รู้ไม่มีเวลาเราไม่มีอะไรแล้วก็เนี่ยครับแท็กแท็กคีปไปครับอยากมีตรงอยากมีตังค์แล้วก็แท็กไปนะครับ ไถเข้าไป โอ้โหเฮ้ย วีล่าม solo queue อ่ะไม่เป็นไรเราสบายครับเราแท็ก wave หาตังค์โอ้โหมันเอามังกรไปอีกแยะ คือเงินจะพาเงินฉีกอุ้ยสับสวยเรียบร้อยโดนไป เป็นกลางโอ้โหมาสองตัวเลยผมไม่น่าไหวแต่ผมมีแต่ผมมี passive อยู่นะผมมีชุบชีวิตนะผมมีตายเกิดนะผมสับเข้าไปอุ้ยมันผลักมันไม่ผลักเข้ากำแพงด้วยฉี่ตัวนี้มันไหวปะนี่เฮ้ย แล้วผมชาร์จไปแล้วผมยกโอ้โหไม่โดนโดนแต่ creep สวยเลย เข้ามาสับเอาผลักสวยครับลัมเบอร์สับหน้าเข้าไป เอานาคอส skill ทันไหมทันไหมไม่หมายถึงมันนะทันแต่ผมมันไม่ทัน <laughs> เฮ้ยผมนางแตกว่ะสวยเลยเพื่อน รับ wave รับ wave รับ wave โอเครับ wave ช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เชิงวีโร่หนาอะไรขนาดนั้นแค่อยากจะรู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับแต่ถ้าสมมติถ้าใครแบบยังไม่มั่นใจในเชิงวีโร่ตัวเองก็ไม่ต้องไปห้าวบวกเยอะนะครับเราก็หาตังค์หาตังค์ไปผมรู้สึกว่าวีโร่นี่มันจะมีความเก่งก็น่าจะตอนที่มันเข้าไปนัว ulti เออเข้าไปชาร์จ ulti นะครับคือยิ่งมันโดน buff มาใหม่เวลาชาร์จ ulti มันจะวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหมเออมันก็ทำให้แบบเราอ่ะเข้าไปนัว fight ได้แบบโดยที่ไม่ต้องเป็นเป้านิ่งนานนะประมาณนั้นเลยนะครับคือตอนก่อนที่มันจะโดน buff มาผมรู้สึกว่า ulti มันอ่ะแบบเข้าไปชาร์จใช่ไหมแล้วมันเดินช้าช้านะครับศัตรูแม่งเดินหนีออกจากวงมดแล้วนะครับอืมประมาณนั้นเลย เฮ้ยจะเอากลางจนแตกเลยเหรอเพื่อนเฮ้ยผมมาช่วยผมมาช่วยผมมาช่วยผมเข้าไปแล้วผมก็สับสับ stun แล้วก็ ulti ยัดหน้าเข้าไปเรียบร้อยนะครับโอ้โหคือวีโร่ ulti เนี่ยจะกดทีเดียวให้มันกระแทกเข้าหน้า stun เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะกดค้างก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าถ้ากดค้างอ่ะศัตรูมันอาจจะแบบหนีทันหรือว่าตั้งตัวทันเราก็ อ่าถ้าสมมติถ้าชัวร์ว่าศัตรูมันไม่น่าหนีทันแล้วก็เราก็ ulti ยัดหน้าไปเลยครับ เอ้ยแต่ตรงนี้มันห้าวเกินไปเปล่าเทลฮะ โอ้โหผมมี passive ด้วยอันนี้ตายแน่นอนครับอย่างนี้เรียบร้อยไม่น่ารอดโดนสับสับหัวแบะสับหัวแบะเรียบร้อย เอาละละสาม kill แล้ววีโร่เราเริ่มเกิดแล้วครับมาของเริ่มมาเราก็เริ่มห้าวเลยครับ แม่ได้สาม kill อย่างนี้พี่ก็ชื่นใจ เฮ้ยเอาฉีเอาแล้วเดินมาอย่างนี้เฮ้ยโอ้โห นี่ท่านจะเดินลัดมังกรอุ้ยมันผลักอะไรของมันวะอ้าวโดนโดนครับจังหวะนี้โดนเรียบร้อยเฮ้ยมันจะเอามูหลาดได้ flick เข้ามาแล้ว skill โอ้โหมันยัง flick สวนหนีผมได้อีกอะโอ้โหแล้วตามยังไงทันเนี่ยโอ้โหแล้ว skill สองผมนี่มันอย่างช่า ไม่เป็นไรนะครับ skill สองเรามันโดนขัดง่ายก็ง่ายนะครับแถมแถมชนขือก็ stun ตัวเองเออก็แบบชะงักอีกนะครับ skill สองถ้าใครใช้ไม่ช่ำนี่คืออย่าไปหาใช้ในที่แคบๆนะครับแม่งแบบเขาเรียกว่าไงกะมุมยากนะครับ โอ้โหแม่งเอา เอากลางผมหมดแล้วเลนกลางผมแตกหมดแล้ว เฮ้ยห้าวเกินไปเปล่าเทลโอ้โหมันจะยืนแหลมอะไรขนาดนั้น มันจะยืนแหลมอะไรขนาดนั้นแล้วผมตั้งขวานเลยตั้งขวานจะว่าผมไถ่เข้าไปแล้วเอาเทลยืนแหลมอย่างนี้ยืนแหลมอย่างนี้ผมตบตบแล้วก็อัดหน้าเข้าไปหนึ่งที ulti มาแล้ว ulti มาแล้วผมกดชาร์จโอ้โหแม่ง กูยังผมคือผมยังชาร์จไม่ทันเสร็จเลยมันมันฆ่าตายไปก่อนแล้วเออโอเคเอากันเวทมาก่อนแล้วกันนะครับมีเกราะสะท้อนแล้วแล้วก็มีกันเวทนะครับผมรู้สึกว่าสายนี้มันก็สมดุลดีนะครับไม่แบบไม่บางเกินไม่เบาเกินนะครับ นะมีมุลาคอยเสริม damage มีเกราะสะท้อนคอยกันตายเฮ้ยมันจะเอาจนแตกเลยเหรอเฮ้ยเหลือไว้ให้กันบ้างก็ได้โอ้โหมันเอาจนแตกแล้วว่ะเฮ้ย แล้วไม่ผลักเข้ากำแพงด้วยโอ้หงุดหงิดว่ะเจอฉี่เล่นอย่างนี้แล้วหงุดหงิดคืออย่างน้อยอ่ะช่วย skill ให้มันเป็น combo หน่อยจะได้ไหม <laughs> ผลักให้มันเข้ากำแพงหน่อยก็ได้ในฐานะที่เป็นศัตรูอ่ะเออ มาตบเข้าไปครับ โอ้แล้วด้านบนนัวจัดแล้ว offlane ครับมันก็มีประมาณนี้แหละครับ offlane คือถ้าไม่ทำ wave แล้วถ้าไป gank เพื่อนเงี้ยแล้วแบบคนที่มันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ จะด่าเราทุกเม็ดอะไรเงี้ยเออมันก็จะด่าเราว่าแบบเอ้ยมึงไม่ทำเลนวะเฮ้ยอะไรประมาณนี้นะครับเออเราก็ต้องแบบว่าขอโทษเพื่อนคืออยาก gank มากๆแต่ไม่ทำเลนอย่างเงี้ยหน้าที่ offlane มันก็ต้องแบบ ทำเลนสักนิดสักหน่อยนะครับอย่าปล่อยให้เลนโอ้ยมันมาปิดเราแล้วสวยแล้วสวยแล้วโอ้ฉีมันออก damage ด้วย อ่าและเออทันหรือเปล่าโอมาจะใส่มันแล้วใส่มันแล้วอืออือ มาดิมาดิตบเข้าไปแล้วไถโอ้ยมัน stun โอ้โหแล้วมาดิมาดิมาดิผมล้างฐานะผมล้างฐานะผมชาร์จเต็มที่ ขี้เต็มกางเกงโบเข้าไปแล้วตบตบอ่าผมมีตายเกิดนะผมมีตายเกิดนะไหวหรือเปล่าเรียบร้อยเอาฉีมาดิสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมมาเหอะเอาวิลล่ามาซ้อนสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมเรียบร้อยโอ้โหเอาผมไม่ลงนี่นี่ยังไม่ใช้คือขอขิงนิดหนึ่งคือนี่นี่ยังไม่ใช้แบบเขาเรียกไงตายเกิดเลยนะ <laughs> แหมปักดีปักดีกูเนี่ย เฮ้ยแล้วผมเห็นว่านาคอสมันเอามังกรเฮ้ยทำอะไรกันนะน้องทำอะไรกันทำอะไรกันผมชาร์จเข้ามาแล้วผมยกเข้าไปโอ้โหยกสับตาคอตายแล้วไถมาเอ้าผมยังไม่ตายได้ double kill อย่างนี้แล้วผมก็วิ่งเลยสิครับโอ้โห flick flick ไม่ทันอ้าวผมมีชุบชีวิตผมมีชุบชีวิตมาดิมาดิอุ้ยฉีอุ้ยสี่หนึ่งไม่ถือว่าลุมยกสวยสยองขวัญสยามพารากอนตบเข้าไปตบเข้าไปเรียบร้อยฉีเรียบร้อยโดนไปอีกที dominating แล้วมามาโอมงโอมาอุ้ย แม่ง skill สองทำบิดจัดๆแม่งติดคือโอ้โหเกือบละเกือบละเมื่อกี้เกือบโดน quad kill แล้วนะอือหือคือเจ็ด kill คือเมื่อกี้ที่ช็อตเมื่อกี้ต้องให้ผมผมชาร์จเลยผมชาร์จเลยมาเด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 เข้ามาดิบุ้งเข้าไปอือไม่เป็นไรนะมาตบตบเข้าไปตบเข้าไปเอ้ยในป้อมในป้อมโอ้โหแล้วโดน <laughs> แล้วโอมาแม่งออกตันทุกดอกเลยไง อื้อหือเวอร์เกิน เอาโอ้โห แล้วคนไม่เอา buff ฟ้าอย่างนี้อ้าวสวัสดีนาคอสไม่เอา buff ฟ้ากระทุ้งเข้าหน้าไปแล้วไถเอ้าตายนะนี่ตายนะนี่ได้ผมได้ทั้ง buff ฟ้าผมได้ทั้งแบบเขาเรียกไงจะได้ทั้งนาคอสด้วย โอ้โหเกือบตายนะนาคอสเองรอดตัวไปนะเองรอดตัวไปอุ้ยอุ้ยเพื่อนมันมา <laughs> เพื่อนมันมาแหมก็แบบก็เห็นเขาไม่เอา buff ฟง buff ฟ้าอะไรเงี้ยนึกว่าให้ผมผมก็เลยเข้าไปเจาะแจ๊แล้วผมก็ได้มาเออ เข้าใจเปล่าเข้าใจคำว่าเจาะแจ๊เปล่าใครเคยดูกังฟูแพนด้าอุ้ยมันมาสองตัวเลยเหรอเอ้ยทำไมมันมาเยอะขนาดเนี้ย คืออ๋อเขาเอา dark ได้แล้วนี่หว่าเออเขาเลยเดินมาเยอะอุ้ยเทล อืมอีอุ้ยฉีฉีตบเข้าไป โอมงโอมาเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยผักสวยผักสวยเอาฉีมาดิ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 เอ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันมันเล่นไม่ได้แต่ยกขนาดนี้อ่ะแล้วผม skill ulti เข้าเบ้าหน้าแล้วเทลมันจะยิงฟรีแต่เทลมันเลือดครึ่งหลอดใจร้อยเปอร์ขนาดนั้นเลยเหรอผม flick ออกมาก่อนเพื่อนไม่อยู่อุ้ยโอ้โหแล้วเมย์ carry ผมตายสองเลย โอ้ตายเลย <laughs> ไหวไม่ดีเออชนกำแพงอีก แต่แล้วแต่แล้วแล้วผมจะกันบ้านยังไงเนี่ยฮะ ไม่น่าไหวเอ้ยเอาฉีฉีอุ้ยถ้าเมื่อกี้ถ้าไม่ผลักออกนี่โดนไปแล้ว โอเคครับลัมเบอร์ เคลียร์ creep เคลียร์ creep โอ้โหเคลียร์ creep นี่มันลำบากเนี่ยเป็นวีโร่นี่มันเคลียร์ creep ลำบากขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เคลียร์ด้วยขอตังค์ด้วยเออนั่นแหละโอเคได้ดาบแดงเลยครับผมออกกันเวทเต็มชิ้นเลยแล้วกันนะผมรู้สึกว่าคิกซี่ฝั่งนู้นมันไม่ค่อยได้แบบใส่นัวกับผมเท่าไหร่ผมเลยไม่ออกกันเวทเต็มชิ้นนะตอนแรกผมเอาดาบแดงมาก่อนรู้สึกว่าแบบ เราเข้าไปนัวบ่อยเหลือเกินนะครับ <laughs> ผมนี่จะล้วง carry แทนมูลาดแล้วนะเออมีดาบแดงแล้วก็แรงขึ้นนะครับบอกเลยว่าถ้าชาร์จทีนี่คือมีหายแน่นอนไอ้พวกครึ่งลงครึ่งหลอดโดนผมชาร์จตายหมดนะครับ เขาเรียกรวมแต่ผมไปรวมไม่ได้นะครับนาคอแม่งแยกดันนะครับเดี๋ยวแม่ง ปลาแหลกแตกนะครับอุ้ยจุ๊บสวยใส่เลยนะเพื่อนแต่ตรงนี้ผมรอนาคอสมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอาจารย์เอตัวเองตบเข้าไป โอ้โหผมตามยังไงทันอ่ะทีนี้ผมตามยังไงทันผมยังมีผมยังมี skill ผมยังมี skill ผม skill เข้าไปแล้วผมตบเข้าไป ulti ยัดหน้าแล้วผมก็ตบ อีกทีนึงจะตายแล้วจะตายแล้วไอไวโอยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยเอามาเดินแบบนี้ไง <laughs> เดินไปไม่ดูตาหมาตาเรือก็โดนไปสิฮะโอ้โห แต่เมื่อกี้บอกเลยว่านาคอสนี่เจ็บจุก อ้าวแล้วนาคอสกับคิซี่ตายตัวกันบ้านหายหมดแล้ว โดนผมขึ้นบ้านแน่นอนผมมี passive ด้วยผมแบบไม่ตายง่ายๆแน่นอนมาพอ creep เข้าแล้วเราก็เปิดเข้าไปเลยครับตบเข้าไปป้อม creep แตกเรียบร้อยป้อมแตกแล้วคนก็แตกตามเรียบร้อยธงเทลไม่ได้ยงไม่ได้ยืนผมตีตายหมด ฉีก็ตบมาแล้วตบเข้าไปโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอืมันเอาทุกเม็ดกดตีออกมาก่อนมาจบบ้านใครไม่ตีผมตีใครไม่ตีผมตีช่วยด้วยผมล้มผมล้มเอาผมออกมาด้วยตีบ้านหน่อยจะได้ไหมผมจะตายฟิกออกมากูตายอยู่ดี ตีบ้านเหลือไว้ทำไมเออมันตายสี่ตัวแล้วนาคอสระวังนาคอสมูลาดฟันบ้านเข้าไปเพื่อนเออแล้วให้ลัมเบอร์ตีสวยมาก <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับอย่าลองเอา Wiro ไปเล่นนะครับผมรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I am the storm that is approaching.